สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UsaBikeee ของเราวันนี้ผมมีเรื่องราวสุดช็อกที่จะทำให้ทั้งอาเซียนต้องสั่นสะเทือน และเป็นข่าวที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ใช่แล้วครับวันนี้เราจะพูดถึงการเผยโฉมเครื่องบินรบลับสุดยอดที่ถูกพัฒนาในประเทศไทยเป็นครั้งแรก แอลมันก็คือ KF-21 โบรามายเครื่องบินที่ถูกขนานนามว่าอนาคตขององค์การรบทางอากาศ นี่คือครั้งแรกที่คนไทยได้สัมผัสกับความภูมิใจระดับนี้ เพราะที่ผ่านมาเรามักจะพึ่งพาเครื่องบินจากต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก จากอเมริกาหรือกริปเพนจากสวีเดนแต่ครั้งนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อกองทัพไทยได้เปิดตัวโครงการพัฒนา KF-21 ในประเทศเอง และข่าวนี้ได้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่ทั้งสื่ออาเซียนและสื่อต่างประเทศพากันรายงาน เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด โบรามายไม่ใช่เครื่องบินธรรมดาแต่มันถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินกึ่งสเตลท์ความเร็วสูงสุดสามารถทะลุแมค หนึ่งจุดแปด บินได้ไกลเกือบ สามพัน กิโลเมตร ติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่ทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก สามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม่นยำแม้มีการพรางตัว และยังสามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า เจ็ดจุดเจ็ด ตันไม่ว่าจะเป็นจรวดเมตอร์ที่มีชื่อเสียงด้านความเร็วและความแม่นยำ หรือจรวดอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ๆที่ยากจะต่อกร สิ่งที่ทำให้คนทั้งภูมิภาคตกใจคือ KF-21 รุ่นนี้ถูกประกอบและพัฒนาเพิ่มเติมในประเทศไทย นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยเพราะมันหมายถึงว่าไทยไม่ได้เป็นแค่ผู้ซื้ออีกต่อไป แต่เรากำลังก้าวเข้าสู่เวทีของผู้ผลิตและผู้พัฒนาเครื่องบินรบอย่างแท้จริง สำหรับประเทศที่ไม่เคยมีโครงการสร้างเครื่องบินรบระดับสูงมาก่อน การก้าวกระโดดครั้งนี้ถือว่าสุดยอด หลายประเทศเพื่อนบ้านเริ่มแสดงท่าทีทันที มาเลเซียที่ใช้สุ สามสิบ เอ็ม เค เอ็ม ถึงกับรีบเรียกประชุมคณะทำงานเรื่องการอัปเกรดฝูงบิน เวียดนามเองก็กังวลเพราะสมดุลทางอากาศอาจเปลี่ยนไป ส่วนอินโดนีเซียที่เคยเข้าร่วมพัฒนา KF-21 กับเกาหลีใต้ก็ตกตะลึงเพราะไม่คิดว่าไทยจะขยับมาในเกมนี้เร็วขนาดนี้ นี่จึงกลายเป็นสิ่งที่สื่อต่างประเทศเรียกว่าอาเซียนช็อก แต่เรื่องนี้ไม่ได้มีแต่ด้านบวกเท่านั้น เพราะหลายฝ่ายก็ยังตั้งคำถามไทยจะมีงบประมาณพอหรือไม่ จะมีบุคลากรที่ชำนาญพอจะดูแล KF-21 ได้จริงหรือ และที่สำคัญคือการบำรุงรักษาเครื่องบินรบระดับนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต้องใช้ทั้งเทคโนโลยีการฝึกและความร่วมมืออย่างต่อเนื่องแต่ถึงแม้จะมีข้อสงสัยความจริงก็คือการประกาศพัฒนา KF-21 ในประเทศคือก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ และไม่มีใครปฏิเสธได้ว่ามันทำให้ชื่อของไทยถูกพูดถึงในเวทีโลก ลองจินตนาการสิครับถ้าในอนาคตไทยสามารถผลิต KF-21 ได้เองจริงๆมันจะหมายถึงอิสระทางการทหารแบบเต็มรูปแบบ ไม่ต้องกลัวการคว่ำบาตรไม่ต้องพึ่งพาอะไหล่จากต่างชาติ และยังสามารถก้าวไปไกลถึงขั้นส่งออกเทคโนโลยีทางการทหารไปยังประเทศอื่นๆได้นี่ไม่ใช่แค่ความภูมิใจแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ หลายสื่อยังคาดการณ์ว่า KF-21 ที่พัฒนาในไทยอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การสร้างเครือข่ายอุตสาหกรรมการบินในประเทศ ทั้งโรงงานประกอบการวิจัยและการฝึกนักบินรวมถึงการสร้างบุคลากรทางวิศวกรรมการบินที่ไทยยังขาดแคลนอยู่มาก ถ้าโครงการนี้สำเร็จมันจะไม่ใช่แค่เรื่องเครื่องบิน แต่จะเป็นจุดเปลี่ยนทั้งประเทศ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนถึงบอกว่า เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด โบรามายคือเครื่องบินรบที่อาจเปลี่ยนสมดุลของทั้งภูมิภาค เพราะมันไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง อำนาจและความทะเยอทะยานของชาติไทย ท้ายที่สุดผมอยากถามผู้ชมทุกคนนะว่าคุณคิดอย่างไรกับ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด ที่ถูกพัฒนาในประเทศไทยครั้งนี้ มันจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กองทัพไทยได้จริงหรือไม่ หรือจะกลายเป็นเพียงความฝันที่ยังต้องพิสูจน์อีกยาวนาน คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง UsaBikeeeOfficial ของเราเพราะผมมาจะนำข่าวลับสุดยอดทางการทหารจากทั่วโลกมาฝากคุณทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ